นวัตกรรม Ulthera นะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินให้กับผิวนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความกระชับแน่นตึงค่ะ ส่วนในส่วนของตัว botulinum toxin นะคะ เราสามารถทำการรักษาได้ในส่วนของบริเวณหน้าผากขมวดคิ้วตา หรือแม้แต่กระทั่งปรับขนาดของใบหน้าให้ดูเล็กลงค่ะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นสารเติมเต็มนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของฟิลเลอร์ค่ะ โซนขมับนะคะ ร่องใต้ตานะคะ ร่องแก้มนะคะ หรือปรับรูปคางให้หน้าดูยาวมีมิติมากขึ้นนะคะ สำหรับวิธีการรักษาคนไข้นะคะ ในการปรับรูปหน้านะคะ หมอฝนจะผสมผสานกันทั้ง สาม วิธีการนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อเข้ามาประเมินแล้วนะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราจะต้องปรับก็คืองานโครงสร้างผิวค่ะ ก็คือการใช้ตัวนวัตกรรม Ulthera นั่นเองค่ะ เมื่อเราแก้ปัญหาด้วย Ulthera แล้วนะคะ แล้วเรารอผลลัพธ์หลังการรักษา สาม เดือนนะคะ คนไข้หลายๆท่านนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการใช้สารเติมเต็ม หรือใช้ตัว toxin มาแก้ปัญหาวิธีการรักษาปรับหรือออกแบบรูปหน้านะคะ มี สาม วิธีการสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรม Ulthera นะคะ การใช้สาร botulinum toxin หรือตัวโบท็อกนะคะ หรือการฉีดสารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์นะคะ ซึ่ง สาม วิธีการเหล่านี้นะคะ เป็นกระบวนการในการแก้ไขปรับปัญหารูปหน้าให้กับคนไข้ หากจะถามว่าเราจะเลือกวิธีการไหนเหมาะสมให้กับคนไข้นะคะ หมอฝนก็ยังยืนยันคำตอบเดิมค่ะ ว่าให้คนไข้เข้ามาปรึกษานะคะ เพราะโครงหน้าของแต่ละคนนะคะ ไม่สามารถใช้เพียงตัวใดตัวหนึ่งในการแก้ปัญหาได้ดีที่สุด แต่จะบอกว่าอาจจะใช้วิธีการเดียวเพื่อให้คนไข้เนี่ยเห็นผลลัพธ์สูงสุดได้ค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับคนไข้นั่นเองค่ะ การรักษาด้วยกระบวนการทั้ง สาม วิธีนี้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เป็นกระบวนการที่ได้มาตรฐานและสิ่งสำคัญเลยค่ะ ปลอดภัยค่ะ